ครับทอดซุ่มครับผม สิมันบ่ครับเปลี่ยนหมายครับมื้อนี้ครับ ครับแอบแอบครับเดี๋ยวปลาเห็นครับ นายพรานนายพราน รอรุ่นครับ มือฉมังครับมือฉมัง นี่ครับเป้าหมายครับผม จวด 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 อืม เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วดึงกลับมาดึงกลับมามังขาเจ้าหน่อยเออ ว้านคือไวครับแค่วะ
โอ้ ผักกินผักล่างโอ้
พุ่น
โอ้ยไม่ผักโอ้ยผัก เขาหลายวันแล้ววะ
พุ่นอ่ะโอ้หลายแตกแล้วแตกแล้ว
แต่พ่อท่าน
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้คืออยู่
เออ
ท่าน
จะไม่ต้องไปวิทย์ใส่ดอกเข่าเวลาถอนมันล้นลงหั่นล่ะ พอให้ปลากิน
อืม คืออยู่ท่านคืออยู่
อืม เข้าเข้าเข้าซุ่มเนี่ย
เข้าแท้บ่
อืม
เขาอยู่หรอกครับ
อืม
เขาว่าเขาอ่ะ
พูดอ่ะอุ้ย
คืออยู่ท่านคืออยู่
อืม บ่ต้องไปดึงมันหรอก
ฮะ
บ่ต้องไปยอกมันหรอก <laughs> ยังไงก็ได้เอาออกอยู่ดีละ ออกท่าไหนน่ะเสียบนี่นะ
โอ้ ถ่ายทำดีๆท่านถ่ายทำดีๆไม้ไหม
อืม
ไม่
อ่ะ
กล้องไว้ดีๆเด้อ
เดี๋ยว อ่ะครับเอากิ่งไม้ออกครับผมหมันอยู่หมันอยู่เนี่ย
ลงรถข้างในหนู
อืม
ท่าน
ยังไงห้องด้วยล่ะไงห้องงานงอกเลยเนี่ย
แกรัก
ครับผม
รักคัดนะ คือคือ
ก็สิบ่ใหญ่คือมื้อนั้นเนาะ
โอ้ยไงวะท่าน
คนเนาะ
น้อย ไปแม่นแม่นบ่ไงก็เอาหลวง ฮะ
มันว่ามันสี่เลย
อันนั้นก็ให้ไว้แล้ว ส่วนที่ซุ่มปักกอกล้วยนะท่าน ลาวบ่ดิ หลานสาวเขา
โอ้ยจะผู้ใดบ่ กับผัวกับเมียหันน้องมันนั่นน่ะ
แค่
น้องสาวมันตัวนั่งเตี้ย
อ๋อ อยู่ว่าท่าน
ตำเยอะแยะ ปลาแดงหลายเขาเนาะ
ปลาอีแดง
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้โดดลูกโดด
อืม
มันอัดกินข้างในโอ้ยท่าน
โอ้น่ะ
คือคืออยู่หมานอยู่
มาครับเด้อ
หมานอยู่ดอกท่านหมาน
มีเวลาแล้ว ยุ่งทำงานอยู่ งานขาวดำครับ
โอ้โหลายว่าท่านเอ้ย
หลายแล้วดูสิ
ลุงปักย้อนหักกิ่งมันลงแม่นแล้ว
อืม ปลาถ้าไม่ใช่กลางคืนไม่ค่อยกล้าขึ้นมากินหรอกข้างบน หักยอดมาลงแล้วมันไปอั้นอยู่เนี่ย
เออมันอันบ่ได้ปล่อยอิสระคือของผัวอีหมู่ไทย
มีหอดคลอง ติดคุณ นั่น
เอาผมบนลงอยู่ดีท่านเอ้ย แมงไว้นี่ละเดี๋ยว ปล่อยไหม
อย่างว่าเอามือกัดปากกัดติงออกคือโคตรเลยนะ
ห่วยกล้าท่าน เอาน้ำ เออ ห่วย ถือถือถือ คือเงียบระบาด เข้าบ้านแล้วบอก เข้าเผาเด้อลูกเด้อ อยู่คุณสถาน เขาจะปิ้ง
อ่ะรุ่นกันครับผมรุ่นกันครับ ปลาน้อยติดจอมเต็มเลยที
น้ำไหลแห้งกว่าท่าน น้ำคือไหลแห้งกว่าวะ
ตอนเอากิ่งใหม่ออกรู้สึกว่าโดดหลายอยู่ครับผม ลูกอะไรวะติดมา
ลูกบักยังไง ต้นในนั่นน่ะท่าน
ไอ อะไรวะ ต้นที่เขาเฮ็ดปุ๋ยบ่
ที่เขาเอาใบมันไป
ทำปุ๋ย
เลี้ยงประกัดกันนะ
หูกวาง ต้นหูกวาง มันอยู่แล้วครับผม พูดอ่ะไปขึ้นมาก็หอดจอมหุ่น ไล่ลงไปเวลานั้นแกะเนี่ย
อืม กูออกไปสู
อืม แหก็แหเขาละนะที่ <laughs> แหพันเลย อือ อือสัววะ
เงียบว่ะท่าน
ฮะ
มันคือเงียบว่ะ
มีแต่อยู่จอหมดหาว่าเถอะเว้ย
เออ
แม่งมีตัวใหญ่ว่าบาดเนี่ย
เอา
ปาด อือ
ระวังกล้องตก ขึ้นไป ปักไหม
ปาดโหนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม ปาดโห โหนะครับ ปาดตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่อยู่
เต็มกราฟครับเต็มกราฟดอกเนี่ย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ